สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องย่าน้องงานปังนะคะ วันนี้ย่าอยู่ที่สนามหลวง2แถวพุทธมณฑลสาย2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายมั่ง ย่ามาครั้งนี้ครั้งที่2ค่ะ นานมากแล้วที่ไม่ได้มา มานี่ก็แดดร้อนเลย เดี๋ยวย่าพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนี่ ทะลุไปไหน
พวกนี้
อืม
บ่อเรามันไม่ใหญ่หย่อนสังมันไม่พอ
อืม
กระถางอ่ะใช่เนี่ยแบบนี้ง่ายกว่าแล้วก็เห็นผลดี
วัสดุก่อสร้าง วัสดุพวกตกแต่งสวน ส่วนต้นไม้ก็อยู่ในโน้นนะ อ๋อ นี่ไงเนี่ย คนชอบซื้อ คนชอบซื้อกัน อ๋อ ต้นไม้ก็มีอยู่ข้างใน อ๋อ ตกแต่งสวน ฮะ
สวนอาหารอยู่นะ
ไป เดี๋ยว อ่ะ
ไม่ทันแล้ว ค่อยดู
กระถางดินเผาค่ะ
เดินไปเลย
โอ้โห ดอกไม้พลาสติกก็มี หืม
เหมือนเจ๊อ้วนจะยุ่งอยู่นะ
โอ้โห ดงดอกไม้พลาสติกทั้งนั้นเลย โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห นี่ก็สวย เหมือนสวนดอกไม้เลยอ่ะ อุปกรณ์ทำช่อดอกไม้
นี่ไปทำงานด้วย แต่เธอไปอยู่กับยาย โอเคปะ ไปก็ไม่ไปเล่นกับพี่สไปซ์
อันนี้โซนขายของทั่วไป กรอบพระ อุ้ยแม่เลย อ๋อ ของชาวเขา เป็นล็อกไป ต้นไม้ก็มีนะคะ ต้นไม้ก็มีนะที่นี่ หอมดอกดาวเรือง โอ้โห ต้นไม้ไม่แพง 3 ต้น 50โอ้โห อันนี้มาร์กาเร็ต 80 2 ต้น 150โอ้โห สวยๆถูกๆ 40โอ้ที่นี่ต้นไม้สวยมากเลย นี่ต้นละ80ต้นดอกเดซี่ กุหลาบแคะฮอลแลนด์ ย่าขอจบคลิปนี้ตรงต้นไม้นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ